เลิกจนยกครัว 3 วันเกิด เงินล้านเข้ากระเป๋ากระทันหัน ดวงเปลี่ยนทิศ ชีวิตจากนี้พ้นเรื่องร้ายกลายเป็นรวย 1. คนเกิดวันจันทร์ ดวงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะมีเรื่องที่ทำให้ดีใจสุดๆเข้ามา โดดเด่นมากๆ ด้านการเสี่ยงโชค หากมีคนในครอบครัวให้เลขมา หาซื้อเก็บไว้ได้เลย จะได้รับโชคใหญ่ ได้จับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ มีทุกอย่างอย่างที่ต้องการ ด้านการงานจะมีผู้ใหญ่เข้ามาทำให้หน้าที่การงานของท่านเป็นไปได้ด้วยดี ราบรื่น มีโอกาสได้ขยับขยาย ประสบความสำเร็จในงานสูง ชีวิตท่านจะดียาวๆ มีบ้านมีรถใหม่ 2. คนเกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดในวันนี้นั้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปดวงชะตาดีสุดๆ จะมีเรื่องที่ดีมากๆแบบคาดไม่ถึง ชีวิตพลิกผัน ดวงชะตาได้รับโชคก้อนใหญ่ ได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว ชะตาดีมากๆ ได้รับโชคด้านการเสี่ยงโชค จะมีคนนำสลากมาให้ รับไว้อย่าปฏิเสธ สลากใบนั้นอาจทำให้ท่านเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง มีโอกาสจะได้บ้านได้รถ พ้นเคราะห์หมดเรื่องซวย การงานรุ่งเรืองสุดๆ หากคิดจะทำอะไรไว้ ให้รีบลงมือทำ จะประสบความสำเร็จสุดๆ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ และ 3. คนเกิดวันอาทิตย์ ท่านที่เกิดในวันนี้นั้น ในอีกไม่กี่วันนี้ ชีวิตจะมีแต่เรื่องที่ดีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย บอกเลย ค่อนข้างที่จะมีดวง ด้านโชคลาภสูง แถมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้อง ช่วงนี้ใครคิดร้ายก็จะแพ้ภัยตนเอง การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วดีสุดๆ ผู้ใหญ่เอ็นดูให้โอกาส ได้ทำอะไรใหม่ๆ ประสบความสำเร็จสุดๆ ด้านโชคลาภ มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ คุณมีเกณฑ์ถูกรางวัลหลักแสน เอาเงินไปตั้งตัวได้เลย เตรียมปลดหนี้ปลดสิน อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดกระเป๋าไว้สักชุด คิดจะทำอะไรให้ลงมือทำได้เลย รับรองสำเร็จดั่งใจหวัง เป็นแน่แท้ จะได้รับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ รู้เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ